โผล่เคลียร์อีกราย ไม่ใช่ดาราแอบท้องใกล้คลอด ลั่นหยุดเมาท์ได้เลย หลังจากที่มีข่าวลือว่ามีดาราแอบซุ่มตั้งท้องจนใกล้คลอด ทำให้ชาวเน็ตจี้เป้าคนในวงการตามคำใบ้ก็หลายคน รวมถึงดาราสาวคนนี้ด้วย จั๊กจั่น อคัมย์สิริ เพราะมีบางคอมเมนต์บอกว่าใช่จอจอหรือเปล่า งานนี้ได้เจอเจ้าตัวในกองละครเรือนชฎานางของทางช่อง8 เลยมีคำตอบมาว่าไม่ใช่ดิฉันค่ะ เพราะในข่าวบอกว่าอายุ 40 ขึ้น ซึ่งดิฉันยังไม่ถึง ตัดดิฉันออกไปได้เลย ส่วนที่ชาวเน็ตมาพิมพ์ว่าจอจอ คงเป็นชื่ออื่นหรือเปล่า ยืนยันว่ายังหุ่นดี slender ยังไม่มีบุตรธิดา ถึงแม้ว่าอยากจะมีก็ตาม ย้ำว่าไม่ใช่ดิฉัน กองละครยังถ่ายได้อยู่นะคะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ